Google ครับ เราว่า เอาลูกบอลมาเตะกันดีกว่ามั้งแม่ก็ลืมซื้อลูกบอลเนาะ เดี๋ยวไปซื้อลูกบอลดีกว่า ไปดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศเขียวๆลมแรง ไปดูปลือดิ ปลือเยอะมากเลย สวยจังเลยดูดิ บรรยากาศสวยมากเลย เอา Google อุ๊ยมีรังนกด้วยอะ รังนกเขาก็ทำต่ำมากเลย รังนกเขาก็ทำต่ำ อ้าว กล้วย เครือนี้ทำไมปี พอเหี่ยวแล้วมันเป็นอย่างนี้เนาะปุ๊กก็เพิ่งจะเคยเห็น เออ ปีกล้วยหักมุก เขาจะเป็นแบบนี้หมดเหรอ เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้ง นกทำรัง ที่ต้นปือแบบ ไอ้นี่มากเลย ปุ๊กเดินปุ๊กก็ต้องระวังดู ที่นี่ด้วย โจยู โจยูมา ลม ร้องเพลงอะไรดีเอ่ย เอานี่ดีกว่าเนาะ ตอนนี้ต้องการฝนมากเลย ฝน ฝน นะคะ ต้องการฝน ว่าไง Google Google อยู่ใกล้ๆเมีย ใกล้ๆแม่ <laughs> ใกล้ๆแม่เนี่ยลูก เห็นเงาแม่ไหม ฝนตกลงมา เววาแรงเงียบเหงา ใจเราเป็นอย่างนี้ทุกที เมื่อมองออกไป เหงาใจ สิ้นดี ในใจเป็นอย่างนี้เมื่ออยู่คนเดียว อยู่ในห้องนอน คิดถึงความหลังครั้งเก่า มีเรา มีเธออยู่ด้วยกัน เวลาผ่านไป เหตุการณ์ก็แปรผัน <laughs> กูเกิลกระโดดน้ำตูม <laughs> ตกใจ ถึงไหนแล้วเพลง เวลาผ่านไป เหตุการณ์ก็แปรผัน วันนี้เหลือฉันอยู่คนเดียว <laughs> Google จิตใจมันสับสน ร้อนลนข้างใน คิดถึงคนอยู่ไกลนานหลายปี อยากรู้เธออยู่ไหน ทำอะไรในตอนนี้ ข่าวข่าวที่เคยมีก็เงียบหาย ฝนตกลงมา เววาและเงียบเหงา ใจเธอเป็นอย่างเราหรือไม่ อยากให้หยาดฝนสา เปลี่ยนเป็นฟ้าที่สดใส ในใจ จะได้ลืมเธอเสียที ตกใจค่ะ ตกใจ Google กระโดดนะคะ ตูม หาย หายไปเลย Google ตลก Google ค่ะ เดี๋ยวเราก็หา บรรยากาศก่อน เดี๋ยวดู Google ก่อน Google ไปไหนแล้ว จิตใจสับสน ร้อนลนข้างใน คิดถึงคนอยู่ไกล นานหลายปี อยากรู้เธออยู่ไหน ทำอะไรในตอนนี้ ข่าวที่เคยมีก็เงียบหาย เสียงกระดิ่งอยู่ตรงไหน Google นี่นี่นี่เจอเห็นละ เดี๋ยวดูที่เขาจะกระโดดมาไหม ฝนตกลงมา เววาและเงียบเหงา ใจเธอเป็นอย่างเราหรือไม่ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยากให้หยาดฝนสา เปลี่ยนเป็นฟ้าที่สดใส ในใจ จะได้ลืมเธอเสียที ตกใจ Google ทีเดียว เพลงพึงไปไหนเลยเสียงไปไม่ได้แล้วนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษขออภัยเสียงไม่เพราะ Google ลูก Google มานี่ Google มานี่แม่อยู่นี่ นู่น เร็วๆลูกเร็ว ฝนตกลงมา เววาและเงียบเหงา ใจเราเป็นอย่างนี้หรือไม่ อยากให้หยาดฝนสา เปลี่ยนเป็นฟ้าที่สดใส ในใจ จะได้ลืมเธอเสีย ที วันนั้น วันนั้นมันยังไม่ออกไอ้นี่เยอะเลยนะคะเนี่ย ดูดิ ออกดอกเยอะมากเลย โอ้ บังบังแดดก่อน ทำไมออกดอกเร็วจัง วันนั้นมีดอกเดียวเอง ไม่กี่วันเองนะเนี่ย มีหลายดอกเลย พลิ้วพลิ้วอุ้ยแม่ ตกใจ พลิ้วพลิ้วพลิ้วอ้าวมาทางไหนอ่ะ หนูมาทางไหน ฮะ อยากให้หยาดฝนสา เปลี่ยนเป็นฟ้าที่สดใส ในใจ จะได้ลืมเธอเสียที พ่อไอ ไอเหมือนจะสำลักน้ำลายเลยคนแก่ ฮะ กูเกิลไปไหนลูก ลมแรง อืม เดี๋ยวจะได้เก็บดอกสโหน่กินแล้วเนี่ย ดอกสโหน่เยอะมาก ทำไมไม่มีใครคิดค้นเอาดอกปรือ เอ้ย เอาต้นปรือไปทำเสื่อเนาะ เยอะมากเลยนะเนี่ย แถวบ้านปุ๊กไม่ค่อยมี ใครคิดค้นทำอะไรเนาะ มันก็สวยนะเนี่ย ถ้าเราไปทำเสื่อปุ๊กว่ามันก็สวยนะ ตากแห้งไปถัก ก็สวยงาม ค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ๊กขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ปุ๊กจะถ่ายวนไปวนมาอยู่กับแถวๆนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะ แดดร้อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณจ้า